สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ พบกับโกดังแม่มี่ญี่ปุ่นมือสองที่แมมี่บางปู
สอง ไมอามี่บางปู
วันนี้นะคะเราจะมารีวิวแผ่นเสียงญี่ปุ่นมือสองนะคะนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นเลยนะคะ
เพิ่งมาสดๆร้อนๆเลยนะคะทุกคน
ไปเริ่มกันเลย อ่ะ น้องแยม
อันดับแรกเนี่ยคิดว่าทุกคนน่าจะรู้จักกัน
อะไร
นี่ อันนี้เป็น บี ที เอส นะคะที่ไม่ใช่รถไฟฟ้า
บี ที เอส
บี ที เอส บางทันอ่ะ
อืมไหน
พี่ที่รู้จักเปล่า
ไม่ได้ตาม
เนี่ยทุกคนคือ
แต่รู้จักชื่อวงไง
แทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์
ระวังระวังระวัง
แบบมีรูปมีอะไรให้ครบนะคะ
แต่แต่ฉันชอบคนนี้นะ
ไหน
ฉันชอบคนนี้ คนนี้ นี่ เขาหล่อนะ <laughs> อันนี้ก็คือจะแถมไปในแผ่น
เออ leader leader แถมใช่
ไปในชุดเลยใช่ไหม
คือในชุดนี้คือมีครบ
นี่
มีทั้งมีทั้งบั้มทั้งแผ่น
อืม
ใครที่ตามบังทันคือต้องจัด แล้วมีเยอะมากไม่ได้มีแค่อันเดียวนะทุกคน ลองมาหาดูกันได้
จะบอกว่าฉันหาเจอ คือในกล่องเดียวนะทุกคน แล้วมันมาเป็นเซตด้วย หนึ่ง สองเจ๊เด้
อ่ะ อันนี้คือ
คือ
คือ
energy น้อยมาก
คือหายากมากอันนี้
จริงเหรอ
จริงหายากมากเพราะว่ามันแบบ
คือฉันไม่ได้ตามไงนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน
มันเป็นแบบว่า
นี่เขาจะให้กล่องมาแบบนี้เลยนะ นี่ คือก็เป็นเพลงแหละ ลองได้สักเพลงไหม
เออ
<laughs> จบ อ่ะ
อย่าเลย
นี่นะมันจะเป็นกล่องให้อย่างนี้เลย นี่ แล้วก็จะมาแบบนี้ นี่กลัวมันตกมากเลยอ่ะ ก็คือมันก็แลแหละใช่ไหม
มันจะมีแผ่นข้างใน
เปิดมาซื้อ นี่
คือสมบูรณ์มาก
เออ เหมือนมือหนึ่งเขาเก็บไว้ดีนะ
เออเขาเก็บไว้ดีมากอะ
นี่เปิดมาทางนี้อ่ะ อุ้ยได้สามแผ่นเลยดิ นี่
ครบทุกคน
สามแผ่น
ไม่
อุ้ย อุ้ย สี่แผ่น นี่อันนี้สอง สาม สี่ สี่แผ่น
เอ้ยสภาพแผ่นคือสวยมาก
เหมือนยังไม่ได้แกะแต่ก็มีลายมือ
เหมือน
นี่มีลายนิ้วมือก็คือมือสองอ่ะทุกคน
มีลายนิดหน่อย
อ่ะ เดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อน ปิดไว้ก่อนนะ อ่ะ เรามาดูหนังสือกัน อันนี้แผ่นอะไรอ่ะ
อันนี้มันอยู่ข้างมันมันปิวเมื่อกี้
อันนี้คือใบอะไร นี่มันคือใบอันนี้นะทุกคนที่มันปลิวออกมาเมื่อกี้ หนูก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไร เพราะหนูไม่ได้ตาม แล้วหนูก็ไม่ได้เก็บด้วย
เดี๋ยวเราจะเก็บเข้าไป
ขอโทษด้วยนะคะ อ่ะ เรามาดูหนังสือกันนะคะ นี่ก็จะเป็นหนังสือ อ่ะ ล่าสุดดูกันสองคนแล้วไม่ให้แล้วคนไม่ให้ดูแล้ว นี่ก็จะเป็นรายชื่อเพลงที่มีทั้งภาษาอังกฤษ แล้วก็ภาษาญี่ปุ่นนะคะ อันนี้ นี่เห็นไหม ไม่รู้อ่ะ
อ่านไม่ออกค่ะ
อืมใช่ นี่อ่านไม่ออก นี่ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นภาษาญี่ปุ่น นี่ แบบครึ่งแรกอ่ะจะเป็นภาษา เป็นตัวหนังสือหมดเลย แต่ว่าครึ่งหลังก็จะเป็นรูป
เออเป็นรูปของสมาชิกในวง
ใช่ นี่ อันนี้ นี่ไม่รู้เห็นหรือเปล่า ชัดไหมชัดแหละ <laughs> นี่ก็จะประมาณนี้เลย
คือ บ้าไม่มีตำหนิเลยทุกคนคือเหมือนเหมือน
อืมอุ้ยหล่อมาก
ใครอ่ะ
ทำไมเขาหล่อได้ขนาดนี้ ถามจริงเหอะ
เขาหล่อเนาะ
เขาทำศัลยกรรม
ไม่น่านะ
ไม่รู้อันนี้
อาจจะเขาแบบ
คือเขาหล่อเกินอ่ะ แบบ
เบ้าฟ้าประทาน
โอ๊ยอุ้ยน่ารักเนาะ
นี่คนนี้ นำจุนนำจุน
อ๋ออันนี้เหรอ
ใช่ใช่
เธอรู้จักเหรอ
รู้จักหนูเคยตามนะตอนมสามเก๋ปะ
อืม อ่ะ เขาหล่อเนาะ
อืม
แต่เออนั่นแหละอ่ะทุกคนก็จะประมาณนี้นะคะอัลบั้มนี้อ่ะน้องแยมไปต่อ
คือมันมีหลายอัลบั้มนะทุกคนลองแบบมาหาดูกันได้นะ
อืม อันนี้เพิ่งกล่องแรกนะ
จริงเพราะว่าเปิดเนี่ยมันมีอีกหลายลังเลยที่ยังไม่เปิดคิดว่าน่าจะมีหลายสิบอยู่
หลายสิบเลยวะ
หลายสิบสิบอันหลายสิบอัน
เปิดมาด้วย บี ที เอส ก็คือไม่ต้องคาดหวังแล้ว
ต่อไปใครที่ชอบแบบว่าคลาสสิกนี่คลาสสิกมากเป็นเครื่องแบบเขาเรียกว่าอะไรอะจีจีอะ
อืมไม่รู้
เป็น เป็นแผ่นๆอะเออแล้วก็จีจีมันมีทั้งแบบ
เป็นแผ่นเสียงเล็ก อืม อ๋อที่แบบว่ามันจะมีเครื่องใช่ปะแล้วก็วาง
แบบเล็กนะ อ๋อเครื่องใหญ่ๆแล้วก็วางแล้วก็มันก็จะหมุนเงี้ย
อืม เอออย่างนั้นนะก็ต้องมีอันที่จิ้มลงไปในแผ่นด้วยใช่ปะ
เออ ใช่ทุกคนคือมันมีทั้งแผ่นเล็กแล้วก็มีแผ่นใหญ่ด้วยนะ
อือฮึ
ลองเข้ามาหาดูกันได้เพราะว่า
อ่ะ ลืม
ไม่รู้เหมือนกัน
ทุกคนน่าจะอยากรู้เรื่องราคา
เรื่องราคาถ้าแผ่นซีดี
เอาแบบนี้ อ่ะเอาแบบนี้ก่อน สี่แผ่น
อ่ะ
มีหนังสือ
ถ้าแบบนี้เนี่ยนั่นน่ะเท่าไหร่อะ
ฮะ
เท่าไหร่อะ
อยู่ที่ประมาณ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอแป๊บหนึ่ง <laughs> ขอแป๊บหนึ่ง
ทุกคนคือมันหลากหลายราคาทุกคนที่นี่มันไม่ได้มีแค่แผ่นซีดีนะเครื่องเล่นเกมก็มีใครที่เล่นพวกแบบ พี เอส อ่ะมันมีเยอะนะ
อ่ะหลอดเก่าไม่ไม่เราเอาแค่กล่องนี้ก่อน
แต่ว่าตรงนี้ก็มีแต่ซีดีเรามาดูซีดีก่อน
อืม เดี๋ยวขอรีวิวแค่นี้ก่อน เราจะมี อี พี ไปเรื่อยๆ อยากดูอะไรเมนไว้ นี่ ราคา
อ่ะถ้าอย่างนี้ราคาเท่าไหร่คะ
นี่ <laughs> มีสี่แผ่น แปดร้อยค่ะ วันแรกนะ วันนิวแปดร้อย
อ่า
แล้วก็ แต่ถ้าทุกคนคิดว่ามันยังแพงเลยค่ะ ที่นี่เขามีลดทุกวัน ลดสูงสุดถึง
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
<laughs> มัน
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
และโปรโมชั่นซื้อสิบฟรี
หนึ่ง
ต้องติดตามนะคะ ได้ที่เพจนี่
ให้ตรงนี้เลยนะคะทุกคนเดี๋ยวจะขึ้นให้ตรงนี้
ใช
ทุก่ช่องทางทุกคนสามารถไปตามก็ได้มันจะมีอัปเดตเกี่ยวกับพวกแผ่นซีดีตลอดนะว่าแบบวันนี้มันลดราคาเท่าไหร่เหลือแผ่นละเท่าไหร่หรือว่าวันนี้มีมีอะไรบ้างเผื่อลูกค้ามาแล้วแบบหาไม่เจออะไรอย่างเงี้ย
อืม อัปเดตสินค้าถ่ายรูปให้ดูอย่างนี้ว่ามีอะไรมาบ้างน้องก็จะถ่ายรูปเป็นแผ่นให้เลยนะคะ
อืม
ว่ามีแบบนี้แบบนี้หรือเปล่าอ่ะไปกันต่อดีกว่า อ่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นอันที่เราไม่ค่อยรู้จักกันคือคือ
อืม
เราคัดกันมาแล้วแหละว่าเออเราเจออันนี้อันนี้แค่กล่องเดียวนะทุกคนอ่ะน้องแยมเอาไหนดีนี่อันนี้ไหม
ไปเป็น อันนี้ไหม
อ่ะนี่อันนี้คือมันก็คือมันมันแค่เขียนสลับที่กันอะเข้าใจปะอันนี้คือมาสะฮารุหรือเปล่าหนูอ่านผิดหนูขอโทษนะมาสะฮารุฟุกุยามะ
อ๋อ อ๋อ
อ่าอันนี้น้องอ่ะน้องแยมถือไว้แล้วก็ส่วนอันนี้มันเขียนว่าฟุกุยามะมามาสะฮารุ
อ่าเขียนสลับกัน
ก็คือแค่สลับกัน
ทำไม
ไม่รู้เออทำไม
อ่าอ๋อมันเป็นเทปนะทุกคนเปิดเข้ามาก็จะเป็นเทปแบบนี้แล้วก็จะมี
อ๋ออันนี้เป็นเทป ไม่น่าหรอมันกล่องใหญ่จังนะ
อันนี้เข้ามา เป็นเทป
นี่แต่อันนี้ไม่มีไม่มี
อ๋ออันนี้ไม่มี
อันนี้ไม่มี อันนี้มีแค่นี้นะเทปมันจะเป็นแบบนี้ปิดไว้เทปราคาเทปอยู่ที่เท่าไหร่ราคาเทปอยู่ที่เออเทปไม่มี
ไม่มี
เดี๋ยวเอาไว้ติดตามที่หน้าเพจละกันเดี๋ยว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 ให้น้องอัปเดตราคาขึ้นให้นะคะแต่อันนี้ไม่มีต้องถามต้องถามเขาก่อนว่าราคาเท่าไหร่อ่ะไปกันต่ออ่ะเป็นแผ่นซีดีบ้างอ่ะแผ่นซีด
เดี๋ยวจะมีอัปเดตราคา แผ่นซีดี
ี อ่ะน้องเอาไปน้องยามไปก่อน
แผ่นซีดีคือ เยอะมากถ้าใครเห็นจากด้านหลังคือมีแผ่นซีดีเป็นร้อยแผ่นเลยเป็นแบบแผ่นแบบนี้แผ่นซีดีเนี่ยเริ่มต้นที่ร้อยห้าสิบ
ใช่ ใช่
แผ่นละร้อยห้าสิบนะทุกคน
เรามาดูกันนะน้องแยมมือน้องแยมมีอะไรบ้าง
ในมือก็จะมีเป็นจูดี้จูดี้กาแลนอย่างนี้นะทุกคน
อืม อืม
ใครที่แบบมันน่าจะแบบเป็นแนวคลาสสิกหรือเปล่าใครที่สะสมเนี่ยมาตามหาได้นะมันมีแบบอันแบบว่าเก่าๆอ่ะเยอะ
อ่ะ อันไหนอันไหนอ่านแล้วเอาไว้ที่อื่น <laughs> เดี๋ยวปน
เดี๋ยวปนนะ
อืมส่วนอันนี้ก็จะเป็นเซตเห็นปะมันจะมาเหมือนกันนี่ก็จะมีของคนนี้เดี๋ยวไม่อยากอ่านชื่อเขาเดี๋ยวอ่านผิด <laughs> แล้วก็นี่มีแบบนี้อันนี้นะคะแล้วก็อันนี้นี้นี่ก็จะประมาณนี้คือมันก็มีทั้งแบบเสริมพัฒนาการเด็กด้วยเป็นเพลงสากลเพลงญี่ปุ่นนะคะมีหมดแต่ว่าลูกค้าต้องมาคัดเองพี่ๆต้องมาคัดกันเองนะว่าอยากได้แบบไหนชอบสไตล์แบบไหนเพราะมันจะปนมากันเรื่อยๆอืม
ใช่มันมีปนแต่ว่าเขาก็จะแยกไว้อยู่ว่าเป็นสารคดีเป็นเพลงลูกค้าสนใจอะไรก็มาลองมาค้นมาหาดูได้อย่างอันนี้
อืม
Music for the Spirit ใครที่ไม่มีไฟนะคะท้อกับชีวิตซื้ออันนี้ไปฟัง
อื ม นี่
มีไฟขึ้นมาเลย
เออ มีคนนี้ ไปน้องแยมไปต่อ
คลาสสิกมาก
อันนี้แค่กล่องแรกนะทุกคน แล้วก็มันมีแบบนี้ เออ แล้วมันจะมีหนังด้วย มีมีแบบเป็นแบบหนัง
อืม
น่าจะภาคญี่ปุ่นแหละ แต่ว่าไม่ใช่ภาคไทยหรอก ก็คือมันจะเหมาะกับคนที่ฝึกภาษาญี่ปุ่นอืม
เอาฝึกภาษา
ก็เอาไปฟัง แล้วก็มันจะมีแบบของเด็กด้วยนะ แบบแบบการ์ตูนเด็ก
การ์ตูน
อืม น่าจะฟังง่ายทำให้เรียนรู้ง่ายมากกว่า นี่อันนี้นะคะ น่าจะเป็นคอนเสิร์ต อ่ะ
คอนเสิร์ตนามิเอะอามุโระทัวร์
นี่
เอออ่านถูกหรือเปล่าทุกคนเดี๋ยวว่ากันนะคะเป็นกล่องนะ
ไม่รู้แต่ อันไหนอันนี้แกะได้เพราะว่ามันไม่มีซีลแต่ตัวนี้ทุกคนจะเป็นเทป
อ่าเดี๋ยวเราแกะ เทปอันนี้ก็เทป
นี่ นี่ อันนี้ก็ฟุกุยามะอีกละมาอะไรวะ มาสะฮารุ
น่าจะดัง
อืม มีอันที่สามแล้วเนี่ย น่าจะเป็นเทปนะอันเนี้ย นี่นะคะอันนี้
น่าจะเทป
นี่ มันคือพวกหนูถ่ายกล้องหน้ามันก็จะกระดับกลับกลับด้านนิดนึง
กลับด้าน
เออแต่น้องก็เขาอัปเดตรูปให้นะคะ คือพวกหนูไม่รู้ว่าพวกหนูจะไปกลับกล้องไหม
ถ้ากลับลูกค้าก็จะอ่านออกแต่ว่าถ้าไม่ได้กลับ
เออไม่กลับแม่ค้าก็จะสวยนะจบ
ตามนั้นทุกคนอยากเห็นตัวหนังสือที่สวยหรือแม่ค้าที่สวยเลือกเอา
อ่า อืม แต่เจ้าของร้านน่าจะอยากได้แบบ
แบบให้อ่านออก
ลูกค้าที่อ่านออกอ่านออกอ่านได้ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือ อี พี หนึ่ง ไม่รู้มี อี พี สอง หรือเปล่านะคะ แต่ว่าอันนี้คือกล่องแรกกล่องเดียว
กล่องแรกก็เยอะแล้วนะพี่จี้
แล้วก็เจอของแรด้วยก็คือไหน นี่อ่ะ
นี่เลย
ของแรนี่ ของแรสะคนที่สะสมห้ามพลาดนะคะ เพราะว่าวงนี้ก็ดัง คือเขาไม่ใช่คนติดตามเคป๊อปหรืออะไรเลยแบบเนี้ย
อืม
แต่ยังรู้จัก เพราะเขาดังมากจริงๆ
จริงเขาดังมาก
ก็คือคนที่ชอบคนที่รักก็ต้องมีเก็บสะสมไว้นะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่แปดร้อยบาท แต่ลดราคา เดี๋ยวลดราคาให้ดู แต่ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่านะ เขาลดราคาทุกวันนะคะ ทุกคนตั้งแต่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จนถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ่ะ แปดร้อย
แปดร้อย
เอาสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สี่ร้อย มีที่ไหน
อันเนี้ย เนี่ยเหลือสี่ร้อยทุกคนกดอ่ะกันกี่พันใครที่กดไม่ทันอ่ะรีบมาเลยนะเพราะว่าแบบ
อืม คือสะสมรักเขาจริงๆต้องห้ามพลาด
มัน จริง
อืม
ในราคานี้กับแบบอันที่แบบว่ามันขายหมดไปแล้วอ่ะแต่มันมีอยู่ที่นี่เพราะฉะนั้นทุกคนต้องมา
ก็คือหมดแล้วหมดเลย ก็คือหนูไม่รู้นะว่าในกล่องสิบ ยี่สิบ สามสิบกล่องอันเนี้ยที่อยู่ข้างๆที่ยังไม่ได้เปิดเนี่ย ไม่รู้จะมีอีกหรือเปล่านะคะ
จริง
แต่ถ้ามีก็จะมาอัดคลิปให้ดูอีกทีนึงนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
เพราะฉะนั้น ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย แล้วมาเจอกันอีกนะคะ
Mala fama, mala fama, se la pasan.